นิยายเสียง กินรีที่รัก ผมปลูกต้นสนเสร็จแล้วครับตา อยากไปล่าสัตว์กับตาอีก เอ็งสองคนตามข้ามาไม่กลัวกันหรือ ป่าไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะ ป่านี้ผมมาเดินบ่อยๆ ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหน หลับตาเดินก็ยังได้ พสุชิงตอบ ให้มันน้อยๆหน่อยไอ้ดิน ในป่าไม่ได้มีแค่ที่มองเห็นหรอกนะ อย่าคิดว่าแกมาแค่นี้แล้วจะบอกว่าไม่กลัวป่า ไม่มีใครรู้จักป่าดีพอหรอก แม้แต่ข้าที่ออกล่าสัตว์มาตั้งแต่จำความได้ สายตาที่เริ่มฝ้าฟางมองตรงไปยังความรกครึ้มเบื้องหน้าอย่างครุ่นคิด ป่าหนาๆตรงโน้นเคยไปหรือยังครับตา เวหามองตามไปแล้วถามขึ้น เขาเคยออกล่าสัตว์กับตามาตั้งแต่จำความได้ แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะไปไกลเกินกว่าเขตป่าโปร่งซึ่งติดอยู่กับบ้านไร่ของเขา ไม่เคยหรอกบุญข้าไม่ถึง ตาชาลีตอบสั้นๆ ยากจะคาดเดาความหมายอันแท้จริงได้ มันอันตรายมากเหรอตา พสุถามบ้าง ข้าเองก็ไม่เคยไป แต่มีคนเล่าให้ฟัง เขาว่ากันว่า ตาชาลียังไม่ทันได้เริ่มเรื่อง สองพี่น้องก็ปิดปาก กลั้นเสียงหัวเราะจนหน้าดำหน้าแดง นึกแล้วว่าตาจะต้องบอกอย่างนี้ ก็ข้าไม่เคยไปเอง ไม่เคยเห็นเองกับตานี่หว่า ตกลงเองสองคนจะฟังไม่ฟัง ผู้เป็นตาชักฉุน สองพี่น้องเลยต้องหยุดหัวเราะ แล้วหันมาพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น เขาเล่ากันว่าตรงป่าดงดิบที่เห็นไกลๆนั่น เป็นดินแดนอาถรรพ์ คนที่มีบุญญาธิการเท่านั้นถึงจะบุกฝ่าเข้าไปได้ ขืนคนธรรมดาอย่างข้ากับเองสองคน เดินทะเลอทะล่าเข้าไป ได้หลงเข้าไปในเมืองลึกลับ หาทางออกไม่ได้เป็นแน่ เมืองลึกลับเป็นยังไงล่ะตา เวหาหันไปมองป่าอย่างสงสัย เมืองลึกลับก็อย่างเช่นเมืองลับแล เมืองแม่ไม้หรือไม่ก็เมืองกินนอน กินนอนเหรอครับ ไม่เคยเห็นตาเล่าให้ฟัง มันเป็นยังไงเหรอ เด็กชายพสุมีท่าทีกระตือรือร้นขึ้นมาทันที ก็เป็นเมืองเหมือนกับเมืองของเรานี่แหละ อยู่ในป่าลึก ลึกมากจนข้าพาเองสองคนไปไม่ได้หรอก เมืองนั้นสงบสุขร่มเย็น ต่างกันหน่อยก็ตรงที่ว่า ว่าอะไรแหละตา พสุดึงแขนคนเล่าเพื่อเร่ง เดี๋ยวสิวะไอ้ดิน ผู้เป็นตาว่าก่อนจะคว้าขวดน้ำจากย่ามขึ้นมาดื่มอย่างใจเย็น เรียบร้อยแล้วจึงเล่าต่อ ต่างกันตรงที่เมืองนี้ ผู้คนมีร่าง ครึ่งมนุษย์ครึ่งนกละสิ หา ครึ่งคนครึ่งนกเหรอตา เด็กทั้งสองอุทานขึ้นพร้อมกัน ใช่ ร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ ท่อนล่างเป็นนก มีปีกบินได้ ถอดหางถอดปีกเก็บไว้ได้ เหมือนในเรื่องพระสุทนมโนรายังไงล่ะ พระสุทนมโนรา เรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอตา พระสุถามเวหาพยักหน้าอย่างอยากรู้ด้วยคน เรื่องพระสุทนมโนราเป็นนิทานพื้นบ้าน เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่ง นายพรานเข้าไปล่าสัตว์ในป่า เจอเหล่ากินรีเจ็ดพี่น้องกำลังเล่นน้ำอยู่ นายพรานตะลึงกับความงามคิดจะจับไปถวายพระสุทน จึงย่องไปเก็บปีกหางไว้ชุดหนึ่ง แล้วเมื่อนางกินรีเล่นน้ำเสร็จจะกลับบ้าน นางมโนราน้องเล็กหาปีกตัวเองไม่เจอ พี่ๆก็บินทิ้งนางกลับเมืองไป พี่อะไรทิ้งน้อง พระสุค่อนขอด เมื่อถึงเวลาจวนตัว คนเรามันก็ต้องเอาตัวรอดกันทั้งนั้นละวะ ผมไม่ทิ้งน้องหรอกครับ เวหาส่ายหน้า ผมก็เหมือนกัน พระสุบอกขึ้นบ้าง ตาชาลียิ้มพอใจก่อนจะเล่าต่อ จากนั้นพรานบุญก็เอาบ่วงมาคล้องนาง เอาไปถวายพระสุทน พระสุทนก็ดีใจมาก ก็เลยประทานทองคำและแก้วแหวนให้นายพราน แล้วก็จัดงานแต่งงานขึ้น ตาเฒ่าชาลีพาหลานๆไปนั่งพักใต้ต้นสักใหญ่ เพราะเห็นว่าจะต้องเล่าอีกยาว จบแล้วเหรอตาไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลย เด็กชายพระสุเบ้ปากขณะนั่งลงข้างๆ ยังโว้ยใจเย็นๆสิวะ ตาเฒ่าชาลียกน้ำขึ้นมาจิบอีกครั้ง ต่อมาข้าศึกยกมาตีเมืองปลายเขตแดน พระสุทนก็เลยยกทัพไปปราบ พราหมณ์ปุโรหิตซึ่งอยากให้ลูกสาวตัวเองได้อภิเษกขึ้นเป็นเจ้าหญิง ก็เลยออกอุบายหลอกพระราชากับพระราชินี ซึ่งก็คือพ่อแม่ของพระสุทน ว่านางมโนราเป็นกาลกินีต้องจัดบูชายัญ แล้วบ้านเมืองจะเป็นสุข พระราชากับพระราชินีถึงแม้จะรักนางมโนรา แต่ก็ขัดเหล่าอำมาตย์ทั้งหลายไม่ได้ จึงยอมให้จัดพิธีบูชายัญ นางมโนราเมื่อรู้เรื่องก็ยอมแต่โดยดี แต่มีข้อแม้ว่าขอปีกกับหางนางคืน เพื่อจะได้ประดับร่างกายก่อนร่ายรำบูชาครั้งสุดท้าย นางมโนราต้องมีแผนอะไรแน่ๆใช่ไหมตา ใช่แล้ว นางเป็นคนฉลาด เมื่อติดปีกและหางนางก็บินกลับไปยังเขาไกลลาด อย่างนี้ก็จบเศร้าสิตา ฟังให้จบก่อนสิ ตาเฒ่าเอ็ดอย่างไม่จริงจัง ระหว่างทางนางได้แวะกราบพระฤาษีในป่าและฝากผ้ากับแหวนให้พระสุทน ถ้าพระสุทนตามนางมาถึงอาสมของพระฤาษี ก็ขอให้ห้ามปลาไม่ให้ตามนางไป เพราะหนทางมันยากลำบาก แต่หากดื้อดึงก็ขอให้มอบยาผงแก่พระสุทน และฝากแจ้งว่าเมื่อเดินทางมาถึงป่าไม้พิษ ก็จงจับลูกลิงไว้ตัวหนึ่ง คอยดูว่าลูกลิงกินผลไม้อะไรได้ก็ค่อยกินตาม นางฉลาดจังนะตา เวหาครุ่นคิดตามไปด้วย ยังไงเหรอพี่ ก็ถ้าลิงกินได้แสดงว่าไม่มีพิษไง ตัวเองก็กินได้ ชายชรายิ้มน้อยๆ พอเห็นว่าหลานคนเล็กเข้าใจก็เล่าต่อ และถ้าพระสุทนเดินทางถึงป่าหวายใหญ่ ให้เอาผ้าที่นางให้คลุมตัวแน่นหนา นกหัสดีลิงจะเข้าใจว่าเป็นเนื้อกวาง แล้วโฉบลงมาคาบตัวไป พอถึงรังนกก็ให้ตบมือ นกจะตกใจบินหนี พระสุทนก็จะสามารถเดินทางต่อ ไปพบกับพญาช้างสองตัว ซึ่งต่อสู้ขวางทางอยู่ ให้เอายาผงทาตัว แล้วเดินลอดขาช้าง เดินทางต่อไปอีกก็จะพบภูเขาชนกัน ก็ให้ใช้ยาผงทาตัวแล้วเดินไประหว่างช่องเขา จากนั้นก็จะพบยักษ์สูงเท่าลำตาล7ต้นยืนขวาง ให้ใช้ยาผงโรยลูกศรแล้วยิงอกยักษ์ เมื่อยักษ์ล้มให้เดินไปทางหัวของยักษ์ ต่อไปถึงป่าทึบซึ่งไม่มีทางออก ให้ขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ในรังนกยักษ์ นกยักษ์จะบินออกมาหากินก็จงซ่อนตัวอยู่ในปีกของมัน พอนกออกบินก็รีบลงมา เพราะที่นั่นจะเป็นเขาไกลลาด กล่าวจบแล้วนางมโนลาก็กราบลาพระฤาษีบินกลับบ้านเมืองของตน ยาวจังนะตา จะจำกันได้หมดเหรอ พระสุบ่นขึ้น แล้วพระสุทนตามนางไปหรือเปล่าตา เวหาถามขึ้นบ้าง ไปสิวะ ไม่ไปจะเรียกพระเอกเหรอ ชายชราหัวเราะ พ่อของนางมโนราถึงแม้จะยินดีที่นางกลับมา แต่เนื่องจากนางไปอยู่โลกมนุษย์เป็นเวลานาน จึงจัดปราสาทให้อยู่แยกต่างหาก และเมื่อครบ7วันตามเวลาของเขาไกลลาด ก็จะทำพิธีมงคลชำระตัวนางมโนราให้หมดกลิ่นสาบมนุษย์ พระสุทนเมื่อขับไล่ข้าศึกไปได้แล้วก็รีบกลับบ้านเมือง พอรู้ว่านางมโนราบินหนีไปก็เสียใจมาก รีบออกตามหาจนไปพบกับพระฤาษี และได้ทราบความที่นางฝากไว้ พระสุทนก็ไม่ได้ย่อท้อออกเดินทาง และปฏิบัติตามที่นางสั่งทุกประการ ใช้เวลาเดินทางถึง7ปี7เดือน7วัน นานจังตา ถ้าเป็นผมนะผมไม่ไปตามหรอก อย่าทำมาเป็นพูดดีไอ้ดิน เอ็งยังเด็กนัก ความรักมันไม่เข้าใครออกใครหรอก ข้าเชื่อว่าถ้าเป็นคนหัวดื้ออย่างเอ็ง คงจะทำยิ่งกว่าพระสุทนอีก ไม่เหมือนหรอก ผมไม่ชอบพวกนก มีขนยุบยับเต็มตัวไปหมด เด็กชายพระสุเบปาก แหงนมองท้องฟ้าที่มีนกหลายตัวบินว่อนด้วยท่าทีขยาด เอ็งไม่ชอบนกเพราะขนยุบยับ หรือเพราะว่าเอ็งเคยปีนไปเอาลูกนก แล้วโดนพ่อแม่มันไล่จิก จนตกต้นไม้ขาหักกันแน่วะ ผู้เป็นตาบอกอย่างรู้ทันทำเอาเจ้าตัวหน้ายุ่ง ชายชราเห็นหลานๆหยุดซักแล้วก็เล่าต่อ พอมาถึงเขาไกลลาด พระสุทนก็ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ริมสระน้ำ ไม่ช้านางกินรีบริวารก็เดินถือหม้อทองคำมาตักน้ำที่สระ จนกระทั่งคนสุดท้าย พระสุทนบันดาลให้นางยกหม้อทองคำไม่ขึ้น และออกมาช่วยเพื่อแอบใส่แหวนลงไปในหม้อ เมื่อนางกินรีอาบน้ำให้นางมโนลา แหวนก็หล่นลงมากับสายน้ำ นางมโนลายกมือขึ้นลูบหน้า แหวนก็สวมเข้าที่นิ้วก้อยนางพอดี จึงรู้ทันทีว่าพระสุทนตามมาถึงแล้ว นางมโนราสอบถามนางกินรีที่มาทีหลังก็ได้ความ รีบนำเรื่องไปบอกพ่อแม่ต่อทันที ท้าวทุมราชจึงให้พระสุทนมาเข้าเฝ้า โดยให้พระธิดาทั้งเจ็ดแต่งกายงดงามเหมือนกันมานั่งรอ ทดสอบให้พระสุทนเลือกนางมโนราให้ถูกต้อง แต่พระธิดาทุกคนล้วนหน้าตาเหมือนกันหมด พระสุทนเลยจำไม่ได้ พระเอกต้องมีวิธีจำได้แน่ๆ ใช่ไหมตา พระสุเดา แน่นอน พระสุทนงงเป็นไก่ตาแตก ก็เลยอธิษฐานอ้อนวอนต่อเหล่าทวยเทพ ให้เห็นใจในความรักมั่นคง พระอินทร์ได้ยินดังนั้นก็แปลงกายเป็นแมลงวันทอง บินรอบศีรษะนางมโนรา พระสุทนก็เลยชี้ถูก ท้าวทุมราชก็เลยจัดงานอภิเษกสมรสให้ แล้วเรื่องมันก็จบอย่างมีความสุข เรื่องนี้ยาวจังนะตา แต่สุดท้ายก็สมหวังตามคาด ไม่เห็นตื่นเต้นเลย เออ แล้วข้าจะรอดูเรื่องของเอ็งว่ามันจะสมหวังบ้างหรือเปล่า ไอ้ดิน ต้องสมหวังอยู่แล้ว เพราะเรื่องของผมมันก็ต้องเกี่ยวกับคน ไม่ใช่นก เด็กชายบอกอย่างมั่นใจแล้วหันมาทางพี่ชาย ห่วงก็แต่พี่ลม ชื่อก็แปลว่าลม ลมต้องคู่กับฟ้ากับนก ระวังนะ จะพบรักกับนางกินรีที่ตัวเป็นคนครึ่งนก น่าเกลียดชะมัด เวหาส่ายหน้า ถ้ากินรีน่าเกลียดจริง พระสุทนก็คงไม่หลงรักหรอกนะ พวกนั้นคงใช้เวทมนต์แปลงตัวนะสิ ครึ่งคนครึ่งนกจะสวยได้ยังไง อย่ามาเถียงกันเจ้าสองคนนี่ พรหมลิขิตนะใครๆก็ฝืนไม่ได้ ระวังตัวให้ดีเถอะเจ้าดิน โบราณเขาว่าไว้ เกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้น แล้วนกอย่างพวกกินรีก็ชอบดินมากกว่าลมซะด้วยสิ ผู้เป็นตาหัวเราะในลำคอ ก่อนจะลุกเดินนำหลานชายทั้งสองเข้าไปในป่าลึก พระสุได้แต่ส่ายหน้าหาว่าตาพูดโม้ เห็นทีว่านอกจากชีวิตในป่าสวนไร่นาแล้ว เขายังต้องเรียนรู้อีกอย่างว่าคำพูดคำจาของผู้เฒ่าผู้แก่นั้นมักจริงเสมอ ขณะเดียวกันทางด้านพระธิดากินรีองค์น้อยก็ได้เจริญพระชันษาขึ้น กลายเป็นเจ้าหญิงผู้ทรงสิริโฉมงดงาม ยากจะหาผู้ใดเปรียบ ถ้อยวาจายามเจรจาช่างไพเราะอ่อนหวาน ราวกับเสียงหยาดน้ำค้างต้องตกกระทบหิน และในด้านน้ำพระทัยก็งดงามกว้างขวางเกินจะหาที่สุด เหล่าทหารนางกำนัลต่างก็ประจักษ์ดี ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงเป็นที่รักใคร่ของทุกผู้ทุกคน และเป็นที่โปรดปรานของท้าวสดายุยิ่งกว่าพระธิดาองค์อื่น ทำให้ภคินีทั้งสองริษยายิ่งนัก วันหนึ่งในขณะที่พระธิดาพันภษาประทับนั่งเฝ้าเสด็จแม่ร้อยพวงมาลัยอยู่ก็คะยั้นคะยอให้นางสุวรรณกินรีพระพี่เลี้ยงเล่าเรื่องตำนานพระสุทนมโนราถวายเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็สุดจะนับได้ทำเอาพี่เลี้ยงถึงกับเผลอแสดงอาการเบื่อหน่าย เล่าอีกนะพี่สุวรรณเราชอบ พระธิดาองค์น้อยพยายามอ้อนวอนเพราะนิทานเรื่องอื่นไม่สร้างความสนุกเท่า พระมารดาวางพวงมาลัยที่ร้อยเสร็จแล้วลงบนพานแล้วหันไปตรัสถามพระธิดาอย่างแปลกใจ แม่เห็นเจ้าฟังมาเป็นร้อยๆเที่ยวแล้วยังไม่เบื่ออีกเหรอพันภาษาฟังเรื่องอื่นบ้างสิอย่างเรื่องพระยาครุฑหรือว่าเรื่องคนธรรพ์หรือจะเอานิทานที่คล้ายกับนางมโนราก็มีอีกตั้ง8เรื่อง ไม่เอาเพคะลูกไม่ชอบลูกชอบแต่เรื่องนางมโนราองค์หญิงน้อยส่ายหน้า ตามใจเถอะรั้นซะจริงลองว่าชอบอะไรจะหาผู้ใดมาห้ามก็คงยากแต่แม่สงสัยเหตุใดเจ้าจึงโปรดปรานเรื่องนี้นัก ลูกชอบมนุษย์เพคะลูกอยากมีความรักกับมนุษย์เหมือนนางมโนรา องค์กินรีน้อยพูดตอบอย่างไม่จริงจังนักแต่ทำเอาคนฟังตะลึงไปตามๆกัน พูดอะไรอย่างนั้นพันภาษาเจ้ายังเล็กนักหรืออยากมีความรักงั้นเหรอ พระนางปันนาเทวีส่งสายตาขุ่นเขียวมาให้แต่องค์หญิงน้อยหาได้สะทกสะท้านไม่ ลูกไม่ได้หมายถึงตอนนี้สักหน่อยเพคะลูกหมายถึงตอนที่ลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้วต่างหาก จะตอนใดก็ไม่ได้ทั้งนั้นจำเอาไว้นะพันภาษา ระหว่างเรากับพวกมนุษย์ต่างอยู่กันคนละโลกคนละเผ่าพันธุ์ไม่สามารถครองคู่อยู่ร่วมกันได้ดอก ทำไมเสด็จแม่ต้องกลิ้วด้วยล่ะเพคะลูกก็แค่อยากเป็นอย่างนางมโนรา นางก็เป็นกินรีเหมือนเรานี่เพคะยังรักกับมนุษย์ได้ พระธิดายังไม่ยอมแพ้ อย่าพูดอย่างนี้ให้แม่ได้ยินอีกนะโดยเฉพาะกับเสด็จพ่อไม่อย่างนั้นเจ้าจะโดนหวายลงหลังอย่าหาว่าแม่ไม่เตือน พระธิดาน้อยพระพักตร์จ๋อยแต่ก็ยังไม่วายลอบทำพระโอษฐ์ขมุบขมิบจนนางกำนัลลอบยิ้ม เจ้าบ่นอะไรพันภาษาอย่าคิดว่าแม่ไม่เห็นนะ เปล่าเพคะลูกแค่รู้สึกคันที่ปากเลยต้องขมุบขมิบให้มันหายคัน ให้มันจริงเถิด พระมเหสีค้อนให้พระธิดาแล้วหันมาคาดคั้นกับเหล่านางกำนัล พวกเจ้าก็เหมือนกันคราวหน้าคราวหลังห้ามเล่าเรื่องนางมโนราให้พันภาษาฟังอีก พูดจบแล้วก็รู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูกทรงกลัวเหลือเกินว่าพระธิดาสุดที่รักจะนึกอยากไปโลกมนุษย์ที่เต็มไปด้วยอันตรายด้วยความร้อนรนเหลือกำลังพระนางจึงได้บอกเรื่องนี้กับพระสวามีในช่วงเย็นแต่ท้าวสดายุกลับเห็นเป็นที่ขบขัน โธ่น้องหญิงพันภาษายังเยาว์นักก็พูดตามประสาเด็กเท่านั้นเองลูกเราชอบนิทานเรื่องนี้ก็เลยอยากจะเป็นอย่างตัวเอกในนิทานเท่านั้นเอง กินรีกับมนุษย์ใช่ว่าจะพบเจอกันง่ายๆซะเมื่อไหร่ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะเพคะเสด็จพี่ก็ทรงทราบดีว่าที่ชายเขตเขาไกรลาดมีช่องทางเชื่อมต่อกับเมืองมนุษย์ในอดีตกาลก็เคยมีมนุษย์ผ่านเข้ามาได้ถึงแม้จะนานหลายร้อยปีมาแล้วก็เถอะ อย่ากังวลไปเลยถ้าไม่สบายใจน้องก็แค่สั่งห้ามทุกคนมิให้เอ่ยถึงมนุษย์ให้พันภาษาได้ยินอีกลูกเรายังเล็กนักไม่นานก็คงลืม กลัวจะห้ามอย่างเดียวมิได้ผล พระธิดาของพระองค์ซุกซนใช่ย่อยสมไหล่ละเพคะ จะซนอะไรนักหนาเชียวก็แค่ตามประสาเด็กเจ้าอย่าได้คิดกังวลเลยนะ มิได้หรอกเพคะเมื่อวานนี้น้องให้สุวรรณหัดพันภาษาใช้ปีกแค่ให้ลองบินรอบๆอุทยานเท่านั้นแต่กลับแอบหนีไปถึงสระอโนดาตนี่ก็ยังไม่ได้ลงโทษกันเลย อย่างนั้นก็แสดงว่าลูกเราเก่งมีความสามารถหากกังวลนักก็จัดเวรยามคุ้มกันรอบเขาไกรราชก็น่าจะเพียงพอแล้วน้องอย่าได้ห่วงเลย ความรักที่มีต่อพระธิดาทำให้ท้าวสดายุนึกชื่นชมแทนที่จะตำหนิ รู้แล้วล่ะเพคะว่าพันภาษาดื้อเหมือนใครพระนางส่ายหน้าอย่างละอา ใครว่าดื้อเล่าฉลาดต่างหากตอนนี้ลูกเรายังเด็กก็ซนตามประสาเมื่อใดที่โตเป็นสาวความดื้อความซนก็หายไปเองแหละ ให้มันจริงเถิดนี่น้องกลุ้มใจเหลือเกินว่าจะไม่มีเจ้าชายแว่นแคว้นใดกล้ามาสู่ขอ มีแน่นอนอยู่แล้วทั่วเขตแดนหิมพานต์จะหาผู้ใดสวยเพียบพร้อมเท่าพันภาษาเป็นไม่มี แต่ที่น่าห่วงก็คือต้องจัดงานเลือกคู่ครองให้อุมารินเพราะเป็นพี่สาวคนโตซะก่อน ท้าวสดายุรับสั่งถึงพระธิดาองค์โตที่เกิดจากพระสนมพิมพิลา เมื่อได้ยินชื่อพระธิดาอุมารินพระนางปันนาเทวีก็ไม่พอใจนักเพราะรู้ดีว่าพระธิดาอุมารินคอยหาเรื่องกลั่นแกล้งพระพันภาษาอยู่เสมอแต่เพราะไม่อยากให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งจึงได้แต่เก็บไว้ในใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกินรีที่รักค่ะ ตอนที่2นะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนหน้าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง พันภาษาจะได้เจอกับหนุ่มมนุษย์หรือเปล่าค่ะ